สวัสดีครับ หลังจากที่อยู่ๆ Apple ก็มีเรื่องให้แปลกใจ เพราะปล่อย iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดหนึ่ง อาร์ ซี ที่เป็นเบต้าสุดท้ายมาดื้อๆ โดยไม่มีเบต้าอะไรก่อนหน้ามาเลยครับ ปล่อยมาแบบงงๆ ให้ผู้ใช้ได้อัปเดต ได้ทดสอบกันไปแบบก่งๆ สัปดาห์นี้ Apple ก็ปล่อย iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ตัวเต็มมาให้อัปเดตกันแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดหนึ่ง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดเจ็ด ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน ควรจะอัปเดตต่อหรือรอดีกว่า เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core เพิ่มขึ้นนิดเดียว ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นนิดๆ สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วโดยรวมดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับ ผลลัพธ์ทำได้ดี จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับ ผลลัพธ์จะชวนอัปเดตแค่ไหน ไปชมกันครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone หก เอส Plus ปรากฏว่า iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ตัวเต็มใช้แบตเตอรี่ดีเยี่ยมเลยครับ โดยใช้ไปเพียง สองเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบห้าจุดเจ็ด ตัวเต็มใช้ไป หกเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ตัวเต็มบน iPhone หก เอส Plus นี้ ความเร็วโดยรวมดีขึ้น แบตเตอรี่ก็ประหยัดขึ้นเยอะเลยครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ อัปเดตกันต่อไม่ต้องรอแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ